สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อยุธยานะครับ มากันที่ที่ดังที่สุดในโลก TikTok ตอนนี้นะครับ ที่เขามาขอพรกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า ที่นี้ก็คืออาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ จะบอกว่าด้านหน้าก็ไม่ถูกนะ เพราะผมจอดรถอยู่ข้างหลังแล้วเห็นทางเข้าเยอะมาก เข้าได้หลายทางมาก ก็ นี่น่าจะควรจะเป็นจุดแรกที่คนเดินเข้ามามากกว่านะครับ ก็จะประดับไปด้วย ปู่เวทนะครับ รอบๆนะครับทางนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นครุฑนะครับ ด้านในเนี่ยจะเป็นถ้ำนะ ก็อย่างที่บอกนะที่เนี่ยคือ อาสมฤาษีนะครับ ก็จะมีฤาษีเยอะมาก ด้านในถ้ำเนี่ยตอนแรกผมก็เอ๊ะ เข้าไปทางไหน แล้วลองเดินวนๆดูนะครับ เนี่ยครับก็จะมีฤาษี แต่ละปางนะครับ มีเยอะมากมีปางหลายปางมาก และที่นี่เนี่ยจะมีเทพเยอะนะครับ ก็อย่างที่เห็นก็จะมีพระพิฆเนศ นะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นทางลอดถ้ำตอนแรกผมไม่รู้จะออกไปทางไหน ก็ เดินมาตรงจุดพอดีเลย ตรงจุดที่เขามาขอพรกันนะครับ ขอพรกับ กุมารเจ้าสัวนะครับ นี่ ก็จะเป็นด้านหลังออกมาด้านหลังพอดีเลย คนมาขอพรกัน คนมาแก้บนกันค่อนข้าง เยอะพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ผมมาวันธรรมดานะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะกว่านี้เยอะมาก ตรงส่วนด้านหน้าของกุมารเจ้าสัวนะครับ ก็จะเป็นพระพรหม เป็น พระทรง เครื่องจักรพรรดินะครับ ตรงด้านหน้านะครับ โอ้ยที่นี่ มีให้บูชาหลายจุดเลย อันนี้จะเป็นคาถาพระพรหมนะครับ ถัดจากพระพรหมเนี่ยก็จะเป็นพระพิฆเนศนะครับ <laughs> นึกไม่ออก ก็จะมีให้บูชากัน แต่ คนจะไม่ค่อย เดินมาตรงนี้กันเยอะสักเท่าไหร่ คือในอาสมเนี่ยคนจะเยอะอยู่2จุด ก็คือ จุดที่ขอพรกับกุมารนะครับ คือเขาขอพรผ่านเน็ตกันมานะครับ แล้วก็มาแก้บนอะไรเงี้ย กับอีกจุดหนึ่งก็คือตรงตัวอาสมนะครับ ก็ที่นี่จริงๆมีจุดที่ให้ถ่ายรูปจุดที่สวยหลายจุดนะครับ อย่างวิหารนี้เนี่ย พระที่เป็นทรงเครื่องจักรพรรดิเนี่ยครับ ผมว่าสวยมากนะ แล้วก็ จิตรกรรมฝาผนังด้านหลังเนี่ยที่เป็นพญานาคเนี่ย ผมว่า งานฝีมือดีมากเลย สวยมากๆนะครับ ก็ ที่นี่ทำแต่ละจุดเนี่ยสวยนะ แต่ไม่ค่อยมีคนไปลุมกันสักเท่าไหร่ ก็จะมีคนมาขอพรตามจุดต่างๆบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นถ้ำจินดามณีนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะเป็นถ้ำของ พญานาคอย่างเดียว ไม่ใช่นะครับ ข้างในเนี่ยก็จะมี ฤาษี อีกหลายตนเลยแต่ว่า ก็จะมีพญานาคด้วยที่สำคัญเลยเนี่ย พญานาคน่าจะมาครบทุกตระกูลนะครับที่เป็นพญานาคสี่ตระกูล ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีปู่ฤาษีมุจลินด้วย ก็โดยรวมๆนะครับ คือทำ คือไม่ได้วางแบบของแบบ เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับคือโดยรวมเนี่ยคือผมชอบนะข้างในค่อนข้างสวยแต่ว่าที่แปลกใจอย่างหนึ่งเลยเนี่ย ถ้ำนี้เนี่ย มี เงาะป่านะครับ นี่นะครับเป็นเงาะป่านั่งสมาธิ น่าจะเป็นตอนที่ ฝึกวิชาสำเร็จแล้วนะครับกำลังจะออกจากถ้ำอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นแล้วก็มีสัญลักษณ์ของเงาะป่าก็คือหอยสังด้วยนะครับ อยู่อีกด้านหนึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมีเยอะขนาดนั้น
ท่านอาจารย์จะลงนั่ง
อันนี้ก็จะเป็นศาลาบุญช่วยนะครับก็จะเป็นสถานที่ที่
มาพระอาจารย์ของเรา มาใหม่
เป็นอาสมของฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะครับ
อาจารย์ด้วยเสียสละขอพระป่าใจศรัทธาในองค์ปู่
ก็ วันนี้เนี่ยโชคดี
นะ วันนี้จะตามมีเรื่อง
ฤาษีเณรเนี่ย
นะครับก็
อยู่พอดี
ต่อไปก็ขอให้ประโยชน์ร้อยเท่าพันเท่าต่อบารมีปู่คุ้มครองนะครับ
แล้วก็ท่านทำพิธีให้ กับทุกคนที่มานะครับ ก็จะมีเจิมหน้าผากแล้วก็
ท่านใดที่จะเช่าวัตถุมงคลก็
เขียนลายมือนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่านะครับ
มาที่โต๊ะวัตถุมงคลของเราได้เลย นะไม่ว่าจะเป็น รูปหล่อเจ้าสัวเฮงลอยโอ่งนะฮะรูปหล่อลอยโอ่งนะฮะจะมี3เนื้อด้วยกันนะฮะเนื้อทองทิพย์600 บาท เนื้อลงยา 1,000 บาท เนื้อเงิน 3,000 บาทนะครับ ใครเป็น FC เจ้าสัวเฮงพลาดไม่ได้นะต้องมีเป็นอีกรุ่นที่ต้องมีนะฮะเดี๋ยวจะคุยก็ไม่รู้เรื่องนะครับ FC เจ้าสัวเฮงนะครับส่วนท่านใดที่จะ ส่วนท่านใดที่ทำพิธีนะฮะจะทำพิธี เจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีกับท่านอาจารย์นะดวงเศรษฐีกับท่านอาจารย์ก็เตรียมปัจจัยค่าผ่านครูท่านละ300 บาทเข้าได้เลยไม่ต้องจองคิวไม่ต้องรับบัตรคิวนะครับเข้ามาได้เลยนะครับช่วงนี้ก็ให้ระวังนะให้ระวังมิจฉาชีพนิดหนึ่งนะครับมิจฉาชีพที่ตั้งกลุ่มขึ้นมานะฮะตั้งกลุ่มขึ้นมาแก้บนออนไลน์รับจองคิวออนไลน์เพราะงั้นเนี่ยทางอาสมของเราไม่มีอย่าได้หลงเชื่อนะฮะท่านใดที่ถูกโดนดึงเข้ากลุ่มนะแล้วก็ เข้าเพจต่างๆให้เสียค่า ผ่านครู 299มา
ของลูกเนี่ย ให้ไปอยู่ในสังคมให้คนรัก
ครับ
อย่าไปสอนให้ไปอยู่ในสังคมและให้คนเกลียด
นะ ก็ต้องบอกว่าทุกที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราเข้าไปนะครับนะเห็นด้วยนะที่ว่าพาเด็กมาเที่ยวพาเด็กมาเพียงท่านละ300 บาทค่าผ่านครูหรือใครว่าจะมาบูชาวัตถุมงคลหน้าตู้นะครับ
ก็อย่างที่โฆษกเขาบอกไว้นะครับ ถ้าใครจะมาเนี่ยให้ walk in เข้ามาเลย อย่าไปเชื่อที่ในออนไลน์นะครับ ที่บอกว่าจองคิวออนไลน์แล้วจะเจอกับฤาษีเณรอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่าไปเชื่อนะครับ เพราะว่าที่นี่ไม่มีการจองออนไลน์นะครับ เขาให้ walk in เข้ามาอย่างเดียว แล้วก็ที่สำคัญมาก่อนเที่ยงได้ก็ดีนะครับ เพราะว่าตอนบ่าย ฤาษีเณรอาจจะไม่อยู่นะครับ ก็มีกิจออกไปข้างนอกอะไรของท่านนะครับ โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
ครับ วางได้เลยพวงมาลัยคล้องไว้ที่แขนเจ้าสัวเฮงเลยครับพี่พานวางตรงไหนสะดวกวางได้เลยเดี๋ยวเจ้าที่เก็บเองครับ วางได้เลยครับ